สวัสดีค่ะ Kru Ning แม่มดออนไลน์นะคะวันนี้กำลังแพ็คของให้ลูกค้าเป็นนวัตกรรมใหม่โดรนกับเลือดมังกรตัวนี้เป็นสิวสำหรับคนที่มีปัญหาสิวเคลอะสิวอักเสบสิวหัวหนองเป็นสิวพันธุกรรมสิวฮอร์โมนสิวจากการแพ้อะไรก็แล้วแต่เลือดมังกรคุณสมบัติพิเศษของเขานะคะสามารถที่จะลดรอยลดการอักเสบนะลดแบคทีเรียนะคะยังมีสารสกัดอีกหลายตัวที่ช่วยในเรื่องของสิวโดยเฉพาะมีสารสกัดจากใบบัวบกด้วยนะคะและตัวนี้ค่ะสำหรับคนที่เป็นฝ้ามีปัญหาริ้วรอยนะคะและฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้าไม่เรียบเนียนไม่กระชับรูขุมขนกว้างใช้2ตัวนี้หรือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งทักพวกเรามาได้เลยวันนี้ Kru Ning เจอออเดอร์เยอะมากๆเราเพิ่งเปิดตัวกันล็อตแรก Kru Ning เปิดรับตัวแทนขายค่ะถ้าใครอยากจะขายผลิตภัณฑ์ที่เห็นผลจริงกับฝ้ากับสิวนะคะวันนี้แม่มดออนไลน์ผ่านนวัตกรรมได้รับการรับรองจากอย.และ FDA อเมริกาทุกอย่างนะคะปลอดภัยเห็นผลและก็ใช้ระยะเวลาในการดูแลผิวหน้าของตัวเองฟื้นฟูตั้งแต่